เอาซั้นบ่ เป็นตาเอาเดะ เฮ็ดหยังยาก
ถ้าที่มันก็สิไหลไปตามคลอง
แม่น
มาถ่ายรูปก่อน แม่บ้านอยู่ไส
<laughs> มามาส่องเบิ่งนาเด็กน้อยเขาเฮ็ดนานี่แหละ นี่แหละ
โอ้
นี่แหละเถียง
โอ้ นี่เถียงนาแม่บ่
แม่นนั่นหลังนั้นก็แม่น
เออ พอดีเลย ผมถือโอกาสถามแม่จักคราวแหน่ นี่แม่เฮ็ดหยังแหน่ อั่น เกษตรกรเฮ็ดแต่นาแม่นบ่
เฮ็ดแต่นาตั่วลูก
เฮ็ดแต่นาบ่
แม่น เฮ็ดแต่นาเด็กน้อยเฮ็ด
อ๋อ ทำนา
แม่น แม่ก็เลยมาส่องเบิ่ง
อืม หลายอยู่บ่แม่
<laughs> บ่ ลูกหั้นล่ะ ทำแต่นา
จักไร่แม่
สิบสี่ไร่
สิบสี่ไร่
แม่น
สิบสี่ไร่ ขาย ขายข้าวเป็น เป็นปีบ่
ขายก็ขายก็บ่ได้ขายปานใดดอก เพราะว่ามันหลายคนกินนะ
ส่วนหลายเฮ็ดกินเนาะ
แม่น ส่วนหลาย
ถามมาแต่ อบต. ครับพ่อมาถามข้อมูลความเป็นอยู่
ถามไปได้เนาะ ฮะ
มาถามข้อสอบถามข้อมูลความเป็นอยู่
ว่าอยู่กับจังสีแล้วอยู่ก็ได้
เฮ็ดอิหยังเนาะเฮ็ดตุ้มบ่
จุ่มมันนี่นะนี่จุ่มกุ้งรักกุ้งก็ได้เสียบเบ็ดเสียบหยังเสียบมันได้ นั่งเชิญนั่งเชิญ มันเฮ็ดได้อยู่ เฮ็ดเอาเอง
ชื่อหยังล่ะพ่อ
นี่เหนียว
ชื่อง่ายนะ
กุ้งน้อยกุ้งซ้ำหนึ่งนี่ละซ้ำกุ้งใหญ่มันก็บ่มีดอกก็ซ้ำกุ้งบ้านเฮาละมั้ง
ฝอยบ่
ซ้ำนี่ล่ะซ้ำเคยเห็นนั่นแหละประมาณนี้แหละตัวน้อยตัวใหญ่
เหนียวเหนียวหมดจอแหละเหนียว มันจ๋อแล้ว
ยามเวลาน้ำคืออย่างน้ำห้วยจั่งตัวนี้มันสิไหลฝนตกแรงแรงมันก็สิมีกุ้งมันสิขึ้นมาแต่ทางใต้
อันไหนครับ อัน
เหมือนมันกวยจั่งซี้นะครับ
บ่ห้วยนี่บ่
ครับ คือจั่งคือจั่งน้ำทางฝั่งพู้นน้ำเซจั่งซี้ออกมันสิขุ่นอยู่ พวกกุ้งมันสิขึ้นมาเด้อครับเนี่ย ขึ้นมาแต่ทางใต้ทางพู้นล่ะ ทางใต้ใต้ทางบ้านลาดลงไปทางพู้นล่ะมันสิขึ้นมาน้ำขุ่นได้กินน้ำ
เฮ็ดนา
แต่ก่อนเลี้ยงแล้วเป็นฟาร์มหมูแต่ค่าอันนี้เพิ่นยากหลายก็เลยบ่ได้เลี้ยง
อืม ก็เฮ็ดแต่นากับอันขายของชำนี่ล่ะเนาะ สองอย่าง โอเคขอบคุณหลายๆครับ
เป็นทุกอย่าง
หกโต
อืมหกตัว
งัวหกตัว
แล้วขายหลายปานใดล่ะแม่
ขายได้ปีละหลายปานใด
โอ้ย น่านกเป็นดอนอยู่ก็มีซุซุมเฮ็ดหั่นสามสิบไร่
โอ้ บ่ค่อยได้เฮ็ด อืม
ซุมได้ดำดำกินน่ะ ขายได้ปีละสองสามหมื่นน่ะแล้ว
ก็บ่ค่อยได้เฮ็ด
วานเอามันบ่มีผู้เฮ็ด
เฮ็ดบ่เบิด โอ้
มีแต่หว่านน่ะ ไปบ่
บ้านบ้านเลาอยู่ไสครับ
บ่แม่นหน้าดำหน้าวาน
โอ้ เราก็ย่างไปนี่
บ้านเลขที่เจ็ดสิบสอง
ยี่สิบสอง หน้าเมือง ตรงเมืองหน้าเมือง เรามีแหล่งน้ำแบบ เขื่อน ห้วย คลองบึงบ่ครับ ห้วยหนองคลองบึงบ้านนาเมือง
นี่ห้วยน้ำเมือง
ห้วยนาเมืองไปทางใดครับ
นี่ มันสิเป็นออกจากทางดำนี่มันสิไปแวอยู่หม่องนี่แต่ว่ามันทางมันเข้ายาก
ทางเข้ายาก ผมสิเข้าไปถ่ายรูปได้อยู่บ่
แม่น ผู้ไปไปทางนั้นไปทางมันสิเป็นเส้นออกไปยุทธศาสตร์มันสิเป็น
ในสะพานน่ะเด็กไทย
มันสิเป็นรีสอร์ทบิวตี้เขาเอิ้นในหั้นนะ
รีสอร์ทบิวตี้
แม่น ในในบ่อนรีสอร์ทบิวตี้หั้นเรา หักซ้ายหักซ้ายเขาเลยลงซ้ายไปตามมัน
หักซ้ายลงไป
ทางคอนกรีตเราจะไปถ่ายเอาก็ได้
มีแค่ อ๋อ มีแค่หม้องนั้นเนาะ
แม่น ตัวนี้มันเป็นดินธรรมดา
ธรรมดา
เอามาแต่หน้าแล้ง ยามแล้งเราก็ได้เอาดึงขึ้นมา
อืม อืมแต่ แหล่งน้ำ แหล่งน้ำสิบอกว่าจั่งใดวะ น้ำคลอง
แม่น
คลองที่แล่นไปถ่ายเอาเดะนี่
นั่นมันสิเป็นแหล่งน้ำพุขึ้นอยู่หั่นนี่นะ บ่อนมันพุขึ้นนะ
ขึ้นหม้องหั้นบ่
แต่แต่จะเข้าไปถ่ายเห็นดีนี่มาเบิ่งมันจังมันจังได้กันในอย่างนี้
ใช่ครับ
นั่นน่ะบ่มันพุขึ้น คันเราเปิดเครื่องขึ้นมันพุขึ้น
ไสตัวนั้นบ่
แม่นดำๆดำๆนั่นน่ะในป่านั่นน่ะ
มันคือหยังครับตัวนั้น
ตัวนั้นมันสิเป็นบ่อนบ่อนน้ำมันพุ่งขึ้นเราเปิดขึ้นมันสิ
อันเราเปิดเครื่องน้ำขึ้นหม้องหั้น
แม่นมันสิขึ้นหั่นขึ้นหม้องนั้น
มันสิสูบมาแต่ข้างล่างพู้นแม่นบ่
แม่นแม่นครับนี่มาแต่ล่างนี่มันสิขึ้นหั่นเป็นน้ำคลอง
อืม มันเข้าไปได้บ่ครับเข้าไปทางใด
ได้ได้นี่นี่นี่ นี่ต้นไม้สูงนี่
ต้นไม้สูงเลี้ยวขวาเข้าไป
นี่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 กลางๆนี่สูงๆนี่ใกล้ๆ
โอเคเดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิแล่นไปถ่ายรูป
เข้าไปหั่นแล้วก็ไปเลี้ยวขวามีสิไปทางเข้าไปไปถ่ายรูปเอา
อืม
เพราะว่าเรามาแล้วเรามาเห็นแล้วมันก็จะสิได้เป็นหลักฐานเรานำ
ครับครับ
เป่าแคนก็เป็น
มาอายมาน้องสิพาไปลองโขง มาอายมาน้องสิพาไปลองโขงไปลงเรือเขมราชฟังเสียงน้ำต้นตาดดังละอยู่ลึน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 ดังละอยู่ลึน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 สีพื้นอีน้องสิพาสาวพรรษาละอีน้องสิอยู่มีสู้ละอีน้องบ่เว้าสิคอยเจ้าแม่นผู้เดียวเกี้ยวไว้ก่อนละอ่อนซ้อนนาไว้ก่อนละอ่อนซ้อนนาอย่าปาอย่าไล่กันนาอย่าปาอย่าไล่กันเด้อ